Safe zone ไม่ดีตรงไหน safe zone ไม่ดียังไง ทำไมเราจึงต้องผลักดันตัวเองออกนอก safe zone ด้วย คำตอบมันอยู่ที่ตัว safe zone เอง เพราะว่ามันดี มันสะดวก มันสบาย ชีวิตปลอดภัย ทุกอย่างที่ผมพูดออกไปเนี่ยแหละ คืออันตรายของ safe zone สิ่งเราเนี่ยไม่ได้สร้างให้เราแข็งแกร่งขึ้น ไม่ไม่ได้สร้างให้เราเป็นคนที่สมบูรณ์ขึ้น จนลืมว่ายังมีโลกนอกกรอบอีกที่มันยิ่งใหญ่กว่ากรอบที่เราสร้างขึ้น สิ่งที่จะสร้างให้เราแข็งแกร่งขึ้น มันคือปัญหาอุปสรรค ความท้าทาย เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะเค้นศักยภาพทุกหยาดหยดที่เรามี ความอดทน ความคิดสร้างสรรค์ มานะพยายาม ฝึกฝนพวกนี้ผ่านเวลา เราจึงจะพัฒนาตัวเราขึ้นไปสู่บุคคลที่เป็นอีกระดับหนึ่ง ระดับที่เหนือจาก safe zone ที่เราเคยมี เราจะสร้างพื้นที่และ safe zone ใหม่ ในแบบคนที่เข้าใจโลกมากขึ้นไวซาสวัสดีครับป้อแม่พี่น้องชาวไทยและชาวโลกครับ พบเจอกับผมครับ ติดหนูบ้านสวน อยู่กันเป็น อี พี ที่เจ็ด อี พี อยู่กันเป็น อี พี ที่เจ็ด อี พี สุดท้ายของคลิป safe zone วันนี้จะมาสรุปว่าการเดินทาง safe zone ครั้งนั้นผมได้อะไรนะครับ การเดินทางของชายสองคน ออกจากพื้นที่ที่ตัวเองคุ้นเคยไปยังพื้นที่ที่ตัวเองไม่รู้จัก ผู้คนเหตุการณ์สถานที่ทำให้ชายสองคนน่ะรู้จักกันมากขึ้น นี่คือแบบใกล้ๆนะ แบบที่เห็นและสัมผัสได้ ผมกับเพื่อนรู้จักกันมากขึ้น ชอบมีส่วนที่ชอบใจบ้าง ส่วนที่ไม่ชอบใจบ้าง ก็ปนๆกันไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะ เราต้องสามัคคีกันเพื่อให้ผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ กับสิ่งที่สองคือ ชีวิตใน safe zone ไม่ใช่ชีวิตที่เราต้องการจริงๆเสมอไป หรือว่าชีวิตใน safe zone เอาเข้าจริงๆ มันไม่ได้ปลอดภัยเสมอ เพราะ safe zone ของเราจริงอยู่ที่เรารู้สึกปลอดภัย แต่ในความปลอดภัยนั้นน่ะ มันแฝงอันตรายอยู่ ยิ่งเรารู้สึกผ่อนคลายสบายแค่ไหน เราก็ไม่กล้าที่จะออกไปต่อสู้กับโลกภายนอก เพราะเราคิดว่าโลกภายนอกน่ากลัว เช่นกัน โลกภายนอกอ่ะมันก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะ พอเมื่อได้ก้าวออกไปโลกภายนอกมันมีสิ่งที่ทั้งสวยงามและอัปลักษณ์ปนๆกัน หวนคิดถึงคำพูดของ คนรุ่นเก่า ความสะดวกสบาย ไม่ได้สร้างคนแกร่ง ปัญหาและอุปสรรคต่างหากที่จะสร้างคนแกร่ง คนที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่คนที่สบายที่สุด คนที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่คนที่อยู่สุขสบายที่สุด คนที่อยู่สุขสบายที่สุดคือคนที่อ่อนแอที่สุด เพราะว่าพวกเขาไม่ได้ออกไปท้าทายตัวเองและชีวิต ไม่ได้แสวงหาโจทย์อะไรใหม่ๆเพื่อจะท้าทายตัวเอง ปล่อยตัวเองทิ้งตัวไปกับความสะดวกสบายนั้นๆจนความสะดวกสบายนั้นๆกลับมากัดกินตัวเขา แต่คนที่ละทิ้ง safe zone ของตัวเอง ละทิ้งความสะดวกสบายเพื่อที่ออกไปท้าทายชีวิต ออกไปท้าทายโจทย์ใหม่ๆเพราะว่าปัญหานะเอาจริงๆมันไม่มีปัญหาใดที่แก้ไม่ได้ หากว่าแก้ไม่ได้ตอนนี้พรุ่งนี้ก็อาจจะแก้ได้ พรุ่งนี้แก้ไม่ได้เมื่อรืนก็อาจจะแก้ได้ ขอให้มีขอให้มีเพียงอย่างเดียวความมุ่งมั่นที่จะแก้ ในการเดินทางออกจาก safe zone ต้องมีหัวใจที่พร้อมจะเปิดกว้างพร้อมที่จะรับได้ทุกปัญหาและพร้อมที่จะแก้ไขทุกปัญหา การถอยกลับมาถือเป็นสิ่งที่แพ้แต่การหยุดเพื่อพัก แล้วค่อยเดินต่อเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ นี่คือสิ่งที่ได้จาก safe zone หลังจากปีนั้น ผมกับเพื่อนก็เดินทางกันทุกปี ยกเว้นปีเนี้ยที่ไม่ออกเดินทาง เพราะว่าเพื่อนแต่งงานแล้วมีลูกกำลังเล็ก ก็ขอบายไป สถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็มา ก็เริ่มหยุดก็เลยหยุดไป แต่แนวคิดที่จะออกเดินทางจาก safe zone อ่ะ มันยังอยู่ในหัวผม หากว่ามีโอกาสเวลาที่เหมาะสมผมจะออกเดินทางอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะออกเดินทางคนเดียวก็ตาม ไปในสถานที่ใหม่ก็ตาม เพราะจากประสบการณ์หลายปีที่ผ่านมา ยิ่งเราขังตัวเองใน safe zone มากเท่าไหร่ safe zone ในชีวิตของเราก็หดหายลงไป เยอะขึ้น ปัญหาการเงิน ครอบครัวความรักเศรษฐกิจ และโควิด สิบเก้า ที่มาถึง ตอนนี้ผมเชื่อว่า หลายๆคนแทบจะไม่เหลือ safe zone ของตัวเอง เมื่อไม่เหลือก็จงลุกขึ้นสู้มัน เมื่อไม่มีทางให้ถอย จึงมีอยู่วิธีเดียวเท่านั้น ตั้งสติลุกขึ้นสู้ เพราะว่าในวินาทีนะมีแต่เราเท่านั้นที่จะนำพาชีวิตเราออกจากปัญหานี้ออกไปได้ ไม่ว่าคุณจะพบเจอปัญหาอะไรในชีวิตณตอนนี้นะครับ สิ่งเดียวที่มี คือการลุกขึ้นสู้ บางครั้งบางทีไม่ต้องไปมองหา safe zone ที่ไหนใหม่ บางครั้งบางทีเราต้องลุกขึ้นสู้ แล้วสร้างอาณาเขต safe zone ของเราเอง ในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเรื่องการเงินความรักครอบครัว ต้องเริ่มต้นที่ความคิด พัฒนาที่ใจ แล้วค่อยไปที่การกระทำความคิดใจการกระทำเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่จะก้าวต่อไปในอนาคต โอเคครับหวังว่า จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนฝูงพี่น้องได้บ้างนะไว้ซาไปก่อนครับดีครับ